มาครับ MU-X ตัวใหม่นะครับ สีเทาดำโอ้โห นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว Ultimate เป็นตัวขับ สอง ครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาดีนะครับ ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ ราคาหายไปครึ่งล้านเลยพี่นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เชื่อไหมว่าอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ เท่ากับรถเก๋งเลย นะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันเขาอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก นะครับ กิโลต่อลิตรนะครับ ถังน้ำมันบรรจุได้ แปดสิบ ลิตรครับ โคตรประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Blue Power Gen สอง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ระบบหัวฉีดใหม่นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็ราคาดีราคาหายไปเยอะ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ ใครที่ต้องการนะครับ ติดต่อมาได้เลย นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครั้งนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของ Fortuner MU-X นะครับ ช่องคัดเกรดคุณภาพช่องนี้เท่านั้น ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายในส่วนของ MU-X สีเทาดำนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว Ultimate หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวขับสองรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปเยอะเลยพี่นะครับ อยู่ตรงหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีว่าเลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ถือว่าน้อยมากกับป้ายทะเบียนเก้าหน้าครับ เก้า กว หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Generation นะครับใหม่นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Gen สอง นะครับ ประหยัดน้ำมันเท่ากับรถเก๋งเลยนะครับ รถเก๋งเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรนะ แต่คันนี้อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก กิโลต่อลิตร นะครับ โคตรประหยัดครับพี่นะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะ ออปชั่นครบๆครับ ราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ อยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน คือไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ลูกค้าเครดิตดีๆ รับดอกเบี้ยพิเศษได้เลย เพราะว่ารถปีใหม่ยังไงก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมความเดิมของเขาก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนะ สันเหลี่ยมเดิมๆ ตัวเก็บระหว่างกันชนนะครับ ไม่มีอ้า นี่เลยครับสีนี่สดมากนะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เขาเรียกชื่อเหมือนเหมือนของ Fortuner เลยนะ คือ Bi-Beam นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ Daytime แบบ Lightning นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาสี่นะครับ เซ็นเซอร์รอบคัน นะครับ ตัวนี้มีตัวเรดาร์จับ ในส่วนของตัวเลนด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Cruise Control ลดความเร็วนะครับ มีให้ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้ามีให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ เป็นสีขาว แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี เกือบเกือบ full นะเกือบเกือบ full แอล อี ดี นะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเป็น multi reflector แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของตัวแกบเนี้ยสวยทั้งสอง นะครับคันนี้ผ่านการ คิว ซี ผ่านการอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัว ล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ปัดเงา นะครับปัดเงาเป็นล้อแม็กของแท้จากทาง Isuzu นะครับตัวนี้ก็เป็นยางของ บี เอฟ Goodrich นะครับเครือเดียวกันกับของเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นของเครือเดียวกันกับไม่ Bridgestone ก็ Goodyear นะครับเป็นบริษัทน้องๆเขาเลยนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อย ตัวนี้ได้ในส่วนของดิสหน้าดิสหลังนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบรกนะครับ เอ บี เอส มา แล้วก็ในส่วนของวงเลี้ยวของช่วงหน้านะครับของหรือหรือวงเลี้ยวของของคู่หน้านะครับเป็นในส่วนของปีกนกอิสระ นะครับวงเลี้ยวกว้าง นะครับวงเลี้ยวไม่ใช่วงเลี้ยวกว้างนี่วงเลี้ยวแคบนะครับวงเลี้ยวแคบนะครับขับสะดวกสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขานะครับมีหมดเลยนะครับระบบแจ้งเตือนช่วยควบคุมเมื่อรถออกจากนอกเลนนะครับแล้วก็ในส่วนของควบคุมความเร็วออโต้แบบแปรผันนะครับมีให้แล้วก็ได้หน้าจอ เก้า นิ้วนะครับหน้าจอเครื่องเล่นแล้วก็แอร์แบบ Dual Zone นะครับปรับแยกซ้ายขวาอิสระได้นะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของตัวบันไดนะครับไม่มีแตกหักนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมี แอล อี ดี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับตอนนี้ไม่มีส่วนของกันสาดให้นะนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากได้นะติดต่อมาได้นะครับเพราะว่าในส่วนของของแถมนะครับผมมีแถมให้แน่นอนนะครับเรื่อง warranty มีให้แน่นอนถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของแถมนะครับประกันเครื่องเกียร์นะครับ อ่าจะเลือกเป็นหนึ่งปีหรือสองปีก็ได้แต่ผมแนะนำนะครับสองปีคุ้มกว่านะครับสองปี สี่หมื่น โลแถมไม่ได้ให้เอาไปใช้ครับเพื่อความสบายใจเพราะว่าซื้อรถมือสองนะครับลูกค้าอยากได้ความสบายใจทั้งนั้นแหละไม่รู้ว่าจะซื้อรถไป สามสี่ เดือนแล้วรถจะพังหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าซื้อรถทั้งทีเลือกเต็นท์ดีๆพอ นะครับผมก็เป็น ในส่วนของเต็นท์เพชรยนต์นะครับเรื่องคุณภาพเราก็ได้ที่หนึ่งของประเทศมาเนี่ยปีปปีที่ผ่านมานะปีหกแปดนะครับเรากำลัง ลุ้นอยู่ว่าเราจะได้ที่หนึ่งของประเทศอีกหรือเปล่านะครับแต่เราได้ได้มาสองปีซ้อนแล้วแหละนะครับแต่ไม่น่าพลาด นะครับแต่ไม่น่าพลาดก็ถือว่าสวยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่ด้านหลังอีกสี่นะครับกล้องถอยชัดๆมีมาให้ตัวไฟเลี้ยวไฟอะไรนะครับอยู่ในสภาพดีเลยพี่ นะครับกันชนก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้ผมขออนุญาตเปิดอ่า ในส่วนของด้านหลังให้ดูนะครับนี่ครับสวยพี่สีเป็นที่สีดูแลรักษาง่ายนะครับเขาเรียกสี grey นะครับสี grey คือสีเทาดำ นะครับนี่ครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะส้ม นะครับเป็นเบาะส้มแล้วก็สภาพหลังคาแอร์สามแถวนะครับไฟด้านหลังนะครับเป็น เนี่ยสีมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของช่อง ดี ซี สองโวลต์นะครับมีมาให้ นะครับแล้วก็มีที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของก็เป็นระบบระบบแม่เหล็กนะนะครับระบบแม่เหล็ก เวลาขี่ไปมันถึงจะไม่กระตุกไม่อะไรนะก็ตรงนี้สามารถใส่อของได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ช่าง นะครับหรือเป็นรองเท้าก็ได้นะคนที่ออกกำลังกายชอบออกกำลังกายนะครับหรือแม่บ้านนะมีส้นสูงหรือเท้าแตะอะไรนะครับใส่ตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเป็นรถผู้ชายนะครับก็จะเป็นพวก เครื่องมือช่างมากกว่านะครับตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องสำหรับใส่พวกอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรง นะครับก็ถือว่าสวยนะระบบกันหนีบด้านหลังมีให้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้ากันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่งฝั่งขวากันก่อนนะครับ นี่ครับฝั่งขวาสีสดพี่นะครับเงาๆเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับทั้งซ้ายและขวาล้อแม็กเนี้ยข้อดีของเพชรยนต์คือถ้าล้อแม็กมันช้ำมากๆนะครับเละมากๆมันเละเพราะว่ามันเป็นรอยปีนฟุตบาท นะครับหรือไปโดนอะไรขูดประมาณนี้นะ ผมมีการเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี ให้นะครับปาดหน้าที่มันเละออกให้ นะครับมีการเก็บงานให้พวกสีที่เป็นกาไฟกาอะไรเรามีการทำสีให้นะครับเป็นโค้ดสีที่เราเอามาจากโรงงานเลย นะครับก็ถือว่าสวยนะในส่วนของฝั่งสันเหลี่ยมฝั่งขวานะครับมาในส่วนของห้องผู้โดยสารตรงกลางกันดีกว่านะเรามาดูความกว้างของเขานะครับกว้าง นะครับกว้างผมขับ Fortuner อยู่นะครับ ขนาดกันเลยนะขนาดเท่ากันเลยแต่ในส่วนของถ้าเป็นออปชันนะครับในส่วนของ MU-X เนี่ยจะเหนือกว่า นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าดีไซน์ภายในนะครับเขาจะดูล้ำกว่าในส่วนของ MU-X แต่ Fortuner นะครับ Fortuner ยังไงก็เป็น Fortuner นะ ถึงเขาจะเป็นอย่างนั้นนะแต่เขาได้ในเรื่องของสมรรถนะและก็แบรนด์ นะครับแล้วก็รุ่นของเขานะเป็นรุ่นขายดีอ่ามันไม่ใช่ระดับประเทศนะเป็นอันอันดับโลกเลยนะในส่วนของตัว Fortuner นะครับ Fortuner นะครับในในส่วนของรุ่นพี่เขาก็จะมีในส่วนของ Land Cruiser นะครับ Prado อะไรพวกนี้นะพวกนั้นจะเป็นเครื่อง วี หก วี แปด ไปแล้วนะครับแต่ในส่วนของที่เป็นเอเชียนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Fortuner ที่เป็นขายดีนะครับเครื่องยนต์สี่สูบประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะสำหรับของ Fortuner เนาะนะครับของ MU-X นะครับตลาดตลาดหลักๆก็เป็นในประเทศไทย นะครับก็อยู่กับคู่คนไทยมานานนะห้าสิบปีหกสิบปีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเต้ารับนะครับนี่ครับจุดชาร์จนะครับที่เป็น ยู เอส บี นะนี่ครับ อ่าเขาไม่ใช่ช่องแบบอ่าที่เสียบบุหรี่แล้วนะ นะครับปรับนวัตกรรมมาใหม่นะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ได้ขายตัวนะตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะ Coolmax นะครับด้านข้างก็ถือว่าสวยเลยนะตรงประตูตรงอะไร นี่ครับฟรีดาวน์ได้พี่นะครับราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะซื้อสดอยากได้ซื้อสดอยากได้ราคาจบแบบเน้นๆนะครับติดต่อมาได้เลย นะครับนะติดต่อมาได้เลยเบาะคู่หน้านะครับ เบาะคู่หน้าสวย นะครับเบาะคู่หน้าสวย นี่เลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว เบาะปรับไฟฟ้านะครับมีมาให้นี่ครับ อ่าเบรกมือไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็ในส่วนของเสา B นะครับนี่หัวน็อต รถไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนพี่นะครับรถทุกคันเรามีการคัดนะครับแล้วก็ก่อนเข้าเพชรยนต์ ทีมจัดซื้อเราตรวจอีกรอบหนึ่ง ถ้ารถมีปัญหาส่งกลับคืนทันที นะครับส่งกลับคืนทันทีไม่รับเข้ามานะครับเพราะว่าเราเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ที่ขายออนไลน์นะครับรถออนไลน์ต้องได้รถคุณภาพจริงๆเพราะว่าเวลาลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับลูกค้าไม่เห็นรถตัวจริง นะครับลูกค้าจะเห็นรถตัวจริงก็ต่อเมื่อผมส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเพราะว่าผมมีการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับอ่านะครับถ้ารถไม่เจ๋งจริงไม่สวยจริงเราอยู่ไม่ได้ถึงยี่สิบห้าปีครับ นี่ครับชื่อเสียงของเราก็ติดหนึ่งในสามนะครับสำหรับเพชรยนต์เนาะเรื่องคุณภาพนะครับ มาเลือกชมกันได้นะครับมานะครับ ในส่วนของด้านในนะครับด้านในผมขออนุญาต ปิดประตูรถนะแล้วก็ สตาร์ทรถแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ไทยพัฒน์แล้วเรียบร้อยนะครับ เรามีไทยพัฒน์ในตัวนะเรามีไทยพัฒน์ในตัวนะครับ ขออนุญาต อ่าโอเคนะครับ มาในส่วนของหน้าจอแสดงผลข้อมูลนะครับก็เป็นจอดิจิตอลขนาดสามนิ้วนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเลขไมล์ก็แสดงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับก็ เป็นหน้าปัดดิจิตอลสีนะครับแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ full นะครับ full option เลยนะครับที่มีในส่วนของ Sport Shift นะครับหรือที่เราเรียกติดปากกันแหละคือ Paddle Shift นะครับแต่ Isuzu เขาจะเรียกว่า Sport Shift เนาะนะครับมีทั้งซ้ายและขวาบวกลบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Cruise Control นะครับแล้วก็ตัวล็อกความเร็วลงที่ลาดชันตรงไหนนะตรงนี้นะมีมีนะครับตรงนี้มี นะครับแล้วก็ระบบแจ้งเตือนเรดาร์ด้านหน้านะครับที่เป็นระบบแจ้งเตือนเลนนะครับเวลารถออกจากนอกเลนไม่ตีไฟเลี้ยวหรือไม่อะไรนะแจ้งเตือนทันที นะครับแจ้งเตือนทันทีแล้วก็ระบบอ่า อ่าระบบอ่าช่วยเบรกนะครับมีนะแต่ Adaptive นะครับนะ Adaptive Cruise Control มีให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Ultimate นะนะครับอ่าคือล็อกความเร็วนะครับคันข้างหน้านะครับแล้วก็ไปตามคันข้างหน้าคือในส่วนของ Go and Stop นะครับมีให้นะครับแล้วก็หน้าจอเครื่องเล่นนะครับเป็นหน้าจอ ขนาดเก้านิ้วนะครับผมชอบตรงหนึ่งคือ Navigator ของเขานะครับ พี่เห็นโลโก้ Isuzu ไหมครับนี่นะ นะครับเป็นโลโก้สีแบบนี้เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปั๊มน้ำมันนะครับปตทหรือจิฟฟี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วตัวฟอนต์ตัวอะไรนะครับสวย เราสามารถเปลี่ยนซอฟต์แวร์ของเขาให้เป็นในส่วนของระบบภาษาไทยได้นะครับอันนี้ผมก็อยู่ในส่วนของเส้นทวินวงอยู่นะครับก็เป็นระบบ สาม ดี นะครับเป็นระบบ สาม ดี เราเราสามารถปรับแบบรายละเอียดได้นะครับหรือแบบ stop แบบ save ได้นะครับว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับนี่คือซอฟต์แวร์ของเขานะครับถือว่าดีเลยนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับแล้วก็ตัว Air นะครับเป็น Air แบบ แยกโซนได้นะครับคือแยกซ้ายขวาอิสระนะครับสามารถปรับแบบ Dual ก็ได้ นะครับก็ถือว่าครบเลยนะครับถือว่าครบเลย อ่าตรงไหนอีกอะนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับออโต้โฮมีให้ นะครับอ่าที่ใส่ของที่วางแก้วมีมาให้นะครับ อ่าแก้วอเมซอนวางได้ไหมอ้าววางได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแดชบอร์ดนะครับแดชบอร์ดตรงนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่พลาสติกอ่าพลาสติกขึ้นรูปนะครับมันเป็นในส่วนของตัว soft touch ที่เขาหุ้มหนังด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับคือเต็มใบเลยนะเต็มใบยาวนี่เลยนะยาวนี่เลยนะครับนี่คือข้อดีของเขานะ นี่ครับถือว่าสวยกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ นะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไมล์เจ็ดหมื่นเก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดเก้า Ultimate ยังไงพี่ก็คุ้มครับสีเทาดำด้วย นะครับสีเทาดำด้วยนะดูแลรักษาง่ายเดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับมาชมในส่วนของเครื่องยนต์ Gen สองนะครับ Blue Power นะครับ ดี ดี ไอ นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเป็นตัว Gen สองนะครับประหยัดน้ำมันนะครับระบบหัวฉีดใหม่นะครับแต่เครื่องยนต์ก็ตัวบล็อกตัวอะไรก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของเทอร์โบนะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับประหยัดน้ำมันมาก นะครับนี่ครับการมาการอะไรจากโรงงานนะครับเดิมๆหัวน็อตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคานข้างพี่ ละไล่มาเลยนะนี่ครับ นะครับสีสวยปากแต่รับลมนะครับตัวกิฟตัวอะไรอยู่ครบ นะครับนี่รหัสเครื่องเขานะครับ อาร์ แซด สี่ อี นะครับ ที ซี นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สีสวยนะแยกโซล่าตรงนี้ครับหัวน็อตนี้แจ่มมาก นะครับแผ่นกันความร้อนก็ไม่มีฉีกขาดนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับทะเบียนหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะครับและทะเบียนหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองใครได้ยังไงคุ้มๆนะอ่านะครับผมขอย้ำชื่อรุ่นเขาอีกรอบนึงกันนะครับนี่คือ ISUZU MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับสองนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นราคาที่ผมขายนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวได้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่ๆเสื่อมนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ